เส้นทางในป่านะครับ offroad ถามว่ามันจำเป็นต้องยกสูงไหมนะครับ ผมก็ยังบอกว่าไม่จำเป็นไปในทางที่เหมาะสมแต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณนะครับไปปรับปรุงนะครับก็คือในเรื่องของกล้องก้มมาหน่อยนะครับกันแข้งตัวนี้ครับ กันแข้งตัวนี้ เพราะว่าของเดิมเนี่ยนะครับโรงงานให้มาเนี่ยมันเป็นเหล็กบาง ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรมันบางไปนะครับมันบางไปเวลาเราไปชนอุปสรรคเนี่ยนะครับมันอาจจะบุบบี้แล้วผ่านเข้าไปถึงตัวเครื่องได้ นะครับให้ไปหาแผ่นตัวนี้ปิด นะครับ เพื่อให้มันแข็งแกร่งขึ้นในท้องตลาดมันก็มีหลายอย่างนะครับเหล็กหนาห้ามิลก็มีของผมใช้นี่ สองจุดแปด มิลผมว่าเพียงพอแล้วนะครับเพราะผมไม่ได้ไป adventure ถึงขั้นว่ากระแทก คุณลองดูนะครับเส้นทางท่อนซุงตัวนี้นะครับผมกำลังจะเข้าไปเนี่ยมันต้องชนแน่นอนเลย นะครับถ้าอย่างเงี้ยอกมันจะรับก่อนนะครับกล้องลองมาทางนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองขับดู นี่ครับเห็นไหมครับ ต้องตามมา มันโดนกันแข้งแล้วนะครับเห็นไหมครับกันแข้งรับไปแล้วนะครับตัวนี้ครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันติดผมก็จะรู้ จะไม่ไปต่ออย่างนี้ผมจะไม่ไปต่อถอยครับเพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวมันจะมาโดนปีกนกแล้ว นะครับโอกาสอันตรายพลาดพลั้งมีสูงนะครับถอยครับตอนนี้ เห็นไหมครับว่าอุปสรรคของผมข้างหน้าคืออะไรครับ หิน นะครับสมมุติว่าผมเลี่ยงไม่ได้แล้วผมจำเป็นต้องผ่านหินนะครับถ้าผมไม่มีกันแข้ง ใต้นี้ นะครับผมอาจจะเจอหินนี่ ปะทะ ครูด กันแข้งโรงงานให้มาถามว่าพอไหมผมตอบได้เลยว่าไม่พอ นะครับผมกล้าฟันธงเลยไม่พอเขาให้มาบางเกินไปบางคนถามว่าแล้วทำไมโรงงานเขาไม่ให้ดีๆมาเลยถ้าให้ดีหมดทุกอย่างราคารถจะอัพหมดอย่าลืมนะครับ มันมีราคาส่งราคาปลีกราคาผลิตมันบริษัทมันต้องมีกำไรของยี่ห้อรถ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะเล่นผ่านหน้าเครื่องเจออะไรครับ อ่างเครื่องอ่างเกียร์ อ่างเกียร์เนี่ยครับแบนๆเกียร์โต้นะครับแบนๆเจอไอ้นี่ครูดเข้าไปนะครับ งานงอกเลยอ่างเกียร์อาจจะแหวกทะลุเลยนะครับเลยอ่างเกียร์มีอะไรครับ สมมุติว่าเลยหินก้อนนี้นะ แล้วมันเป็นเนินลงมาอย่างนี้ มันจะต้องไปค้ำอยู่ตรงกลาง พอดิบพอดีเลยไปโดนเลยครับผมมันจะไปโดนลูกบังคับเกียร์ low เกียร์ slow ซึ่งเป็นกล่องพลาสติกสีดำๆนะครับมุดไปดูได้นะครับ ตรงนั้นถ้าแตก บาลัยเลยนะครับ แน่นอนศูนย์ ประกันจ่ายให้แต่คุณจะออกป่ายังไงนะครับจะออกป่ายังไงแค่นั้นแหละครับมันคือโจทย์ เพราะฉะนั้นกันแค่ส่วนหน้าไม่พอ จะต้องมีกันอกเกียร์อีก เกียร์อ่างเกียร์และก็เกียร์ low เกียร์ slow กล่องควบคุมอย่าให้พังเลยนะครับนี่แหละครับคืออุปสรรค ถ้าคุณเห็นว่าทางแค่นี้ กำลังล้อไปได้ไหมไปได้ นะครับรถยนต์ไปได้แน่นอนนะครับแต่ไปแล้วเกิดอุบัติเหตุเกิดบาดเจ็บยุ่งครับการลำเลียงรถออกจากป่าไม่ง่ายไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น เห็นทางอย่างนี้ถ้าคุณไม่อยากลุยหันหลังกลับครับแต่ถ้าคุณอยากลุยต่อคุณต้องพร้อมนะครับพร้อมด้วยอุปกรณ์นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยลองลุยไปเลยนะครับลุยไปเลยคุณอาจจะเจอ การบาดเจ็บของรถยนต์นะครับนี่ครับสมมุติว่าทางเนี่ยมันเบี่ยงไม่ได้เลยนะมันจำเป็นต้องมาทางนี้ให้ได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไปต่อครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ โครมเบลเลอร์เลย นะครับโครมเบลเลอร์เลยกล้องตามมา โครมเบลเลอร์เลย นี่ครับ กันแข้งนะครับผมถึงบอกว่าผมไม่อยากจะ take ถ้า take เนี่ยนะครับมันจะมีภาวะกระแทก ช่วงยืดยุบมันจะกระแทกลงไปนะครับ ถ้ารถคุณไม่ได้ยก แล้วคุณไม่มีกันแข้งตอนนี้ เผลอๆนะครับ ช่วงล่างคุณบาดเจ็บแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีกันแคร้ง นะอ่า การ take มันจะทำให้รถบาดเจ็บได้ง่ายผมถึงบอกว่าเบาได้ก็เบานะครับถ้าไม่ได้ นะครับ ก็ต้องวินนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองสู้ต่อนะครับ
สนับสนุนโดยกันแข้งเกียร์หลักที่ยาวโอบลูกเกียร์ slow ผลิตจากเหล็กหนา สองจุดแปด มิลลิเมตร ตัดด้วยระบบเลเซอร์ ขึ้นรูปพับขอบ พ่นสีดำระบบ Powder Coat อย่างดี สนใจ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ บี เอ็ม ยู ห้าหกสี่เจ็ด แซด